วันนี้เราจะพูดถึงการสอนวิชาธรรมกายให้กับเด็กอนุบาล โรงเรียนดอนท้าววิทยาอยู่ที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ คนทุกคนในโลกเนี่ยคือล้วนแต่มีธาตุธรรมของความดีแล้วก็ความชั่วในตัวเองนะคนคนหนึ่งเนี่ย จะมีธาตุธรรมของความชั่วความดีอยู่ในตัวทุกคนนะครับ เช่นว่า บางคนมีความโกรธแค้นเนี่ยแล้วทำความผิดถึงกับฆ่าคนตายเป็นต้นอย่างเงี้ย คนพวกนี้แสดงว่าธาตุธรรมแห่งความชั่วเขาอ่ะมายุมากระตุ้นให้ทำอย่างนั้นนะครับทีนี้วิชาธรรมกายเนี่ย มันเป็นวิชาของธาตุธรรมแห่งความดีนะครับในการเราไปสอนเด็กเด็กนักเรียนนักศึกษาเด็กหรือเด็กอนุบาลเนี่ย เพื่อเป็นการปลุกความดีของในตัวเด็กขึ้นมาก่อนแล้วก็ความดีในตัวน่ะจะช่วยเด็กเนี่ยเป็นคนดีของประเทศในอนาคตต่อไปเนี่ยเราถึงต้องไปสอนให้เด็กอนุบาลด้วยนะครับวิชาธรรมกายเนี่ยมีความเป็นสากลสูงมากนะไม่ว่าจะเป็นใครอายุเท่าไหร่เราสอนเหมือนกันหมดนะครับ เช่นว่าเด็กที่มีความบกพร่องทางสายตาเนี่ยอันนี้เราจะเรียกว่าเด็กตานะครับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินเราจะเรียกเด็กหูนะครับเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาอันนี้จะเราเรียกเด็กปัญญาเนี่ยเราสอนมันกันหมดนะครับสอนแบบเนี้ยคือสอนแบบเดียวกันหมดเลยไม่ต้องไปดัดแปลง วิชาการสอนใหม่อะไรใหม่นะครับ คือเด็กตาก็สอนได้เด็กหูก็สอนได้เด็กปัญญาก็สอนได้เด็กอนุบาลก็สอนได้ป.1 ถึงป.6 มัธยมมหาวิทยาลัยแล้วสอนเหมือนกันหมดเลยนะครับเนี่ยอันนี้เขาเรียกมีความเป็นสากลสูงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับการจะทำสายอื่นเขาทำไม่ได้นะเช่นสายพุทโธหรือสายอะไรก็แต่เนี่ยถ้าอนุบาลเขาจะทำเขาต้องสอนอีกแบบนึงผู้ใหญ่สอนแบบนึงแต่วิชาธรรมกายไม่ต้องนะสอนเหมือนกันหมดนะครับขอยกตัวอย่างให้สุดกูเลยนะครับสายยุบหนอพองหนอหรือสายพุทโธเนี่ยสอนผีสอนเทวดาไม่ได้เพราะว่าผีกับเทวดาเขาไม่หายใจนะครับมันจะสอนยังไงไม่เขาไม่หายใจมันจะพองยุบยังไงลมเข้าลมออกไม่มีแต่วิชาธรรมกายสอนได้นะครับในการสอนธรรมกายนะครับเริ่มแรกเลยเนี่ยเราต้องบอกกันว่าต้องแนะนำให้ผู้เรียนรู้จักกับที่ตั้งของดวงนิมิตก่อนนะจะมี7ฐานนะครับอย่าสับสนกับที่ตั้งของใจนะครับที่ตั้งของใจเนี่ยอยู่ที่ฐานที่7คืออยู่ศูนย์กลางกายนะครับแต่จำนวน7ฐานเขาเรียกว่าที่ตั้งของดวงนิมิตฐานที่1คือปากช่องจมูกเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงข้างซ้ายผู้ชายข้างขวานะครับฐานที่2คือเพลาตาเนี่ยผู้หญิงข้างซ้ายผู้ชายข้างขวานะครับฐานที่3เป็นจอมประสาทคืออยู่กลางหัวเราเนี่ยกลางกะโหลกศีรษะนั่นก็กะเอานะครับฐานที่4คือปากช่องเพดานนะครับฐานที่5ปากช่องลำคอนี่คะเนว่าอยู่เหนือลูกกระเดือกนิดหนึ่งนะครับสำหรับฐานที่6เขาเรียกฐานศูนย์กลางกายจะอยู่ระดับเดียวกับสะดือแต่มันอยู่ในท้องนะไม่ได้อยู่สะดือนะครับอยู่ระดับเดียวสะดือแต่อยู่ในท้องนะครับ ในฐานที่7เนี่ยเขายกขึ้นมาจากฐานที่6 2นิ้วมือใคร2นิ้วมือท่านนะประมาณนะครับอันนี้คือฐานสูงของศูนย์กลางกายฐานของศูนย์กลางกายเนี่ยใจก็อยู่ในนี้เพราะฉะนั้นฐานที่7เนี่ยเป็นที่ตั้งของใจได้พูดว่าฐานที่7เป็นฐานของใจได้นะครับทั้ง7ฐานเนี่ยเขาเรียกว่าที่ตั้งของดวงนิมิตนะครับพอผู้เรียนเขารู้จักดวงนิมิตแล้วเราจะสอนเนี่ยเราก็ต้องอธิบายว่าดวงนิมิตเนี่ยจะเคลื่อนไปยังไงนะครับเราจะมีวิธีหลายวิธีเนี่ยบางคนก็ใช้ภาพมีภาพผ้า7ฐานเป็นภาพครับแล้วเอาลูกแก้วไป แนบไปตามภาพอย่างเงี้ยบางคนก็ใช้กระดาษนะครับบางคนก็ใช้ powerpoint อย่างผมส่วนใหญ่ผมจะใช้ powerpoint นะครับแต่บางทีเนี่ยมันไม่สะดวกในการฉายนะครับผมก็เอาเด็กเนี่ยมายืนหน้าห้องแล้วก็เอาลูกแก้วทาไปตามจมูกตามตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่แล้วครับแต่ครั้งนี้เราจะอธิบายโดยใช้ powerpoint นะครับคือหลักการอย่างนั้นนะครับคือหนึ่งเลยเราก็จะบอกว่านึกจินตนาการเป็นดวงแก้วกลมใสนะครับ อันนี้ในภาพเนี่ยผมทำเป็นสีแดงเพื่อเห็นชัดนะครับแต่จริงๆอ่ะเวลาสอนต้องเป็นสีขาวนึกแท้กลมใสเข้าไปจมูกของเรานะผู้หญิงข้างซ้ายผู้ชายข้างขวา แล้วก็ส่งนี่ไปกลางดวงใสบริกรรมในใจว่า หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสเนี่ยคำภาวนาเนี่ยจะใช้คำไหนก็ได้นะครับส่วนเราเนี่ยส่วนใหญ่เราจะสอนว่าสัมมาอรหังนะครับแต่ผมก็มาใช้คำว่าหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสเพราะมีความหมายแล้วก็วิชาชั้นสูงก็ใช้คำนี้คือหยุดในหยุดเนี่ยก็คิดหยุดคิดเรื่องอื่นนิ่งในนิ่งก็ทำให้นิ่งไปอีกใจของเรานะแล้วก็ใสในใสก็นึกให้ใจมันใสขึ้นพอใช้คำนี้คนฟังก็จะหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนะครับสำหรับดวงแก้วกลมใสเนี่ยเราจะบอกเด็กว่าต่อไปนี้พูดว่าดวงใสอย่างเดียวนะครับเลื่อนดวงใสไปที่เพลาตานะครับผู้หญิงก็เพลาตาซ้ายผู้ชายก็เพลาตาขวาส่งนี่ไปกลางดวงใสก็บริกรรมใจว่า หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสแล้วก็นึกให้ดวงใสใสขึ้นอีกนะต่อไปก็เลื่อนดวงใสไปที่จอมประสาทคือกลางหัวนะกะเอาไว้อยู่ในกระโหลกศีรษะของเรานะครับแล้วต้องมาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสต่อไปก็เลื่อนดวงใสไปฐานที่7เลยเหนือระดับสะดือ2นิ้วครับจาก3ไป7เลยได้เพราะว่า3 4 5 6 7มันตรงกันครับก็เลื่อนไป7เลยเพื่อความสะดวกเลยกำใจว่าหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสตอนนี้ก็เด็กก็ส่วนใหญ่เด็กก็หลับตาทำครับพอให้เวลาสัก1นาทีหรือ2นาทีแล้วแต่ชั้นเด็กนะแล้วจะถามเด็กว่าใครเห็นดวงแสงแล้วก็ยกมือขึ้นนะครับสำหรับต่อไปจะเป็นตัวอย่างการสอนเด็กอนุบาลที่โรงเรียนบ้านดอนท้าววิทยานะครับ ในการสอนเด็กอนุบาลเนี่ยมันจะสอนง่ายกว่านักเรียนทั้งหมดนะครับเพราะว่าเด็กอนุบาลเนี่ยเขาจะไม่สงสัยครับเนี่ย อันนี้ในภาพเนี่ยเขาถือของมา เราฉายการ์ตูนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเริ่มดูหนังแล้วอาจจะเริ่มฝึกสมาธิแล้วก็ให้วางของขานั่งขัดสมาธิให้ดีนะครับก็จะเตรียมตัว แต่ผมก็จะ จะบอกว่าเอาดวงแก้วเนี่ยคือ PowerPoint จะมีดวงแก้วใช่ไหมดวงแก้วไปทาบที่จมูกในภาพนะเด็กเขาดูภาพเนี่ยเด็กอนุบาลลืมตาได้เนี่ยใครนึกออกแล้วก็ยกมือขึ้นอันนี้คือดวงแก้วทาบจมูกเด็กนึกออกแล้วก็ยกมือขึ้นนะครับ คือเด็กเขาดูภาพแล้วเขาก็ทำตามไปด้วยนะครับ ต่อไปก็เลื่อนดวงแก้วไปที่เพลาตาเนี่ยใครนึกออกแล้วยกมือขึ้นอันเนี้ยเห็นแล้วเขาเห็นแล้วยกมือขึ้นครับ ต่อไปไปกลางหัวจอมประสาท ยกมือขึ้นอย่างเงี้ยยกมือนี่เด็กเข้าใจแล้ว ต่อไปก็เลื่อนมาในท้องกันเลยฐานที่7นะครับเอาดวงใสไปไว้ฐานที่7หรือสะดือ2นิ้วใครเห็นแล้วยกมือขึ้น อย่างเงี้ยยกมือขึ้นอะไรเงี้ยเนี่ยแสดงว่าเด็กเขาเห็นดวงในท้องแล้วนะครับเนี่ยแค่เนี้ย พอเห็นดวงในท้องปุ๊บแล้วให้เด็กหลับตานะครับ หลับตาเนี่ยเพราะดวงในท้องเขาจะมีจุดเล็กใสอยู่กลางดวงนะครับ พอเห็นดวงในท้องปุ๊บแล้วก็นึกให้จุดเล็กใสว่างเขาจะเห็นพระแต่เด็กเนี่ยเด็กเสื้อเขียวเนี่ยบางคนก็ไม่ทำเนี่ยเพราะเขาไม่เข้าใจ เพราะเด็กคนนั้นอายุแค่2 ขวบครึ่งนะครับไม่ใช่อนุบาล1นะมันเป็นชั้นเด็กเล็กนะครับเขาพามาดูหนังด้วยแต่บางคนก็เข้าใจเขาทำตามเห็นไหมเขาหลับตาทำตาม แต่บางคนก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขายังฟังไม่รู้เรื่องนะครับเนี่ยอันนี้เห็นพระองค์ที่1แล้วยกมือขึ้น พอเห็นพระองค์ที่1ก็มองไปกลางท้องพระเห็นดวงใสอีกนะ แล้วก็ทรงนี้กลางดวงใสแล้วก็นึกให้จุดเล็กใสว่างไปก็จะเห็นพระองค์ที่2เนี่ยบางคนก็เห็นพระแล้วเขายกมือรอไว้แล้วอันนี้เพราะเด็กเขาเห็นเร็วมากนะครับ นี่เห็นพระองค์ที่2ยังเขายกมือขึ้นครับ แล้วเด็กบางคนเขาเกานู่นเกานี่เนี่ยคันขนตาเนี่ยเขาเห็นนะครับเขาเห็นพวกนี้ คือเด็กเขาไม่นิ่งนะป.3 จะเริ่มนิ่งนะเด็กป.1 ป.2 เนี่ยอนุบาลเนี่ยจะนั่งเกานู่นเกานี่อะไรไปลืมตามั่งอะไรมั่งแต่เขาเห็นนะครับป.3 มันจะเริ่มนิ่งนะเด็กป.3 จะเริ่มนิ่งป.3 4 5จะเริ่มนิ่ง ถ้าจะถ่ายรูปสวยคือเด็กป.3 เนี่ยป.1 ป.2 เนี่ยมันจะขยุกขยิกขยิกแต่ก็เห็นนั่นแหละครับอันนี้ เสร็จแล้วพอก็ถามอีกถามอีกเนี่ยว่าอันนี้น่าจะองค์ที่3แล้วองค์ที่3แล้วนี่องค์ที่3นะครับ หลับตาต่อดูองค์ที่4อีกองค์หนึ่งเนี่ยเด็กก็จะหลับตาต่อนึกท้องพระอีกองค์หนึ่งองค์ที่4ดูแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยเด็กบางทีเขาจะคุยหันหน้าทางนี้เขาเห็นกันนะครับบางทีสะกิดถามว่าเห็นยัง สะกิดเพื่อนเห็นยังอะไรอย่างเงี้ยครับเด็ก เขาจะเห็นนะครับแล้วจะนั่งเด็กพวกนี้จะนั่งไม่นิ่งนะครับ จะนั่งติดกันก็ได้หรือว่าอันนี้องค์ที่4แหละองค์ที่4แล้ว ต่อไปก็จะให้ ยกมือไหว้พระ ขอให้พระช่วยอะไรก็ว่าไปอย่างนี้นะครับ ยกมือไหว้พระ ขอให้พระช่วย พ่อแม่ช่วยตัวเองแล้วก็ว่าไปนะครับ ต่อไปแล้วผมก็พอให้ลืมตาคือสั่งให้ลืมตาแล้วก็จะถามอีกครั้งหนึ่งว่า เมื่อกี้นี้ใครเห็นพระในท้องและยกให้ยกมือขึ้น ตรวจสอบทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูเด็กจะมือขึ้นยังไงครับ เนี่ยเห็นไหมตัวอย่างเขาเห็นเกือบหมดอ่ะประมาณ 90% แล้วเนี่ยเขาเห็นเกือบหมดแล้ว เนี่ยสอนเด็กอนุบาลจะง่ายมาก แล้วก็เด็กพวกนี้ ต่อไปข้างหน้าเนี่ยเขาอาจจะไม่เรียนนะครับเพราะว่ามีปัญหาที่ว่าไปแต่พอโตมาเรียนอันนี้หนังจบแล้วผมก็มาเปิดเนี่ยนี่ให้เด็กวาดรูปแข่งกัน แล้วก็จะแจกรางวัลเป็นขนมเหมือนกันเนี่ยเด็กก็จะวาดรูปได้คือเขาเห็นแล้วภาพเป็นอย่างนี้แต่ฝีมือวาดกับของใครของมันนะครับเด็ก นี่แหละครับคือนี่คือกิจกรรม การสอนเด็กอนุบาลครับสอนได้ง่ายมากครับง่ายมาก เนี่ยวาดเด็กเขาจะวาดมา